เอาละครับ วันนี้ครับ ผมก็ทำกับข้าวกิน วันนี้ก็หุงข้าวไรซ์เบอร์รี่ เม็ดดำๆ สวยๆ สุกหรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> เม็ดมันสวยแต่ไม่รู้สุกหรือเปล่านี่แหละ ไข่ทอดครับ อันนี้ ไข่เจียว
ว้าว
อะไร ชะอม อมน้ำมันครับ ไม่ได้ชะอมหรอก อมน้ำมัน <laughs> แล้วก็มาดู อันนี้ผักต้ม
ว้าว
อันนี้น้ำพริก น้ำพริกกะปิ ที่ดำๆ นี้ใส่สี แล้วก็บรอกโคลีครับ แล้วก็กระเจี๊ยบ เขาว่าลดเบาหวาน คนเป็นเบาหวานกินจะดี อันนี้ก็ปลาทูครับ ปลาสองหน้า ปลาทู <laughs> ตัวใหญ่ๆ อวบๆ นะ ของชอบ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน ไปแล้ว